ต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ซีมาครีม เครื่องดื่มสมุนไพรข้าวตองนาคาแลนด์
เป็นไงบ้าง ดินเนอร์มื้อนี้เป็นไงรสชาติของอาหาร
อร่อยที่สุดเลยค่ะ ต้องขอบคุณพี่ด้วยนะคะอุตส่าห์พาหนูไปกินข้าวที่แบบร้านหรูมาก
มันแน่นอนอยู่แล้วและอีกอย่างวันนี้เป็นวัน happy birthday ของน้อง
ค่ะ
ว่าจะว่า birthday ปีนี้อยากจะได้อะไรเป็นของขวัญพิเศษพิเศษเดี๋ยวพี่จัดให้
ก็ไม่อยากได้อะไรมากอะค่ะแค่รถสักคันหนึ่งขับรถไปมหาลัยเก๋หนูชอบ
ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ออกปิกอัพให้คัน
พี่ค่ะปิกอัพเบลเลอร์ตัวหนูนิดเดียวเอง
เป็นแคมรี่สักคัน
แคมรี่ก็ใหญ่ไปค่ะ
ใหญ่ไปเลยถ้างั้นก็เป็นอัลติส
อัลติสก็ยังใหญ่อยู่ค่ะพี่
ยังใหญ่อีกเหรอแล้วรถเล็กๆที่ว่าเนี่ยรถอะไรเหรอจ๊ะ
มินิคูเปอร์
มินิคูเปอร์มินิคูเปอร์คันละ2.5 ล้านนี่จะบ้าหรือเปล่า พี่เอยังนั่งรถเมล์ฟรีอยู่เลย มาพอดีเลยไปแล้วนะจอด
พี่เป็นไรคะ
รถร่วมกตัญญู
เอาจอดก่อนจอดก่อนรับพี่ไปด้วย
ใจเย็นนะเดี๋ยวเก็บตังค์แล้วพี่จะซื้อให้
โอเค มินินะ
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์777ตราหมอเสง สบู่เบนเน็ต C&E
แล้วก็มีอะไรเงี้ย
มีโคราช
มีโคราชกัน
นี่ไงที่เมื่อกี้พอแกพัดกันเมื่อกี้
ถูกว่าถูก
แต่ว่าที่พอแกพัดมันไม่ใช่มันเป็นพัดไทย
นั่นแหละผัดไทยเนี่ยเขาสั่งมาจากโคราช
ใช่พัดหมี่โคราชนี่มันจะมีสูตรเฉพาะตัวเลยถ้าสูตรดั้งเดิมเลยก็คือจะแบบว่า เขาจะไม่ใช่น้ำมันก็คืออาจจะใช้แค่นิด
เดียว
นิดเดียว
การติดกระทะ
เอาไว้
คั่ว กระเทียมกับไก่บ้านแล้วก็พริก
คั่ว
คลุกเคล้าคั่วให้เขาที่เขาทางแล้วก็เอาน้ำใส่
น้ำใส่เลย
เป็นการพัดหมี่ด้วยน้ำปรุงจนได้รสได้ที่แล้วก็เอาเส้นหมี่แห้งหมี่โคราชเนี่ยใส่ไปแล้วก็พัดกัน
จนมันแห้ง
กระทั่งน้ำแห้งแล้วก็กิน
ก็มีอะไรเงี้ย
ปราสาทหินพิมาย เป็นปราสาทหินเก่าแก่และสวยงามเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อมากของโคราชใครไปโคราชต้องไปไหว้ย่าโมไปกินพัดหมีไปซื้อผ้าไหมแล้วก็ไปเที่ยวปราสาทหินพิมาย
แล้วเขาว่าไปลอดประตูชุมพลเนี่ยใช่ป่ะประตูชุมพลป่ะ
เขาบอกว่าประตูชุมพลที่อยู่ข้างหลังอนุสาวรีย์ย่าโม
ไปรอดแล้ว
ถ้าใครไปรอดเนี่ยก็จะได้เป็นเขยโคราช เมื่อกี้พี่สุเทพศรีใสถามฉัน
ว่า
ว่าไปรอดหลายทีแล้วทำไมยังไม่ได้เป็นเขยโคราช ฉันก็บอกว่าประตูนี่เขามีไว้ให้คนรอดไม่ได้ให้ผีรอด
แล้วก็ดินด่านเกวียน
นี่อันนี้อะไร
ด่านเกวียนเนี่ยเป็นที่ที่มีดินพิเศษมากๆเป็นดินเหนียวที่ดีมากสามารถเอามาปั้นเครื่องปั้นดินเผาอะไรก็ได้ ทนทานที่สุดแล้วก็พอเผาออกมาแล้วเนี่ยมันจะให้สีสันที่สวยมากๆเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่ขึ้นชื่อที่สุดในจังหวัดนครราชสีมา
อย่างพี่เด๋อเกิดที่
โบเบ้บ้านผมยังมีเลย
โบเบ้มีความคำขวัญเหรอ
เต่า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 มีสี่ขาเดินไปเดินมาทำหัวผูผูโผโผโบเบ้
คำขวัญของแต่ละที่เนี่ยก็จะมี บอกไปหมดว่าที่ไหนมีอะไรขึ้นชื่อนะครับอย่างโบเบ้ก็มีเต่าไงเต่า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 แล้วหัวผูผูโบเบ้เนี่ยเขามีสุโขทัยสุโขทัยมีไหม
ขอไว้กอไก่ของไข่เรือล้าวของขวดของเราของควายเข้านาของคนขึงขังคนละครังข้างฝางองูใจกล้าจอจานสุโขทัย
เห็นไหม
อ๋อแล้วแต่จะลงตรงไหนก็ได้
มันมีทุกจังหวัด
ง่ายดีเนาะ หน้าด้านดีเนาะ
แต่ว่าโคราชนี่เขามีประวัติมา
ประวัติโคราชมายังไง
ประวัติ
ก่อนจะมาเป็นโคราช
คืออย่างนี้นะคะที่มาของเมืองโคราชเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยโคราชเนี่ยชื่อเดิมชื่อเมืองโคราคปุระซึ่งเป็นชุมชนโบราณยุคแรกๆเลยของโคราชตั้งอยู่ในอำเภอสูงเนินคู่กับเมืองเสมาซึ่งตั้งอยู่คนละฝั่งแม่น้ำลำตะคอง ซึ่งชื่อเดิมของเมืองเสมาเนี่ยก็คือเมือง ขวางทบุรีศรีมหานครราช ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเรียกสั้นๆว่า คอนราชคอนราชคอนราชมันก็เพี้ยนมาเป็นโคราชโคราชโคราชจนถึงทุกวันนี้
ของจริงของจริง
คุณสุนารีราชสีมามาจากโคราชเนี่ยก็ต้องมีศิลปะในบ้านในเมืองของเขาอย่างภาคกลางนี่ก็มีเพลงฉ่อยลำตัดเพลงอีแซวเพลงพื้นบ้านเพลงเกี่ยวข้าวเพลงเรืออะไรเขาเล่นกันนะ
ทางใต้เขาก็มีหนังตะลุงมีอะไร
หนังตะลุง
โคราชเขาก็มีเพลงโคราช
เพลงโคราชนะที่ผมฟังนะผมจำได้
ครับ
ไปหลงน้ำคำจำพระเขาบอกกันว่าบางกอกไปหลงคารมเข้าหลอกจนหัวถลอกกลับมา
มีลูกคู่ลูกคู่ลูกคู่
ถนนน้อยนาละพุทธามาม่วงคนโคราชเข้าไม่ห่วงเชิญเก็บกินฟรี เรานั่งน้อยนา
ละพุทธา มังคุดละละมุดลำใหญ่ละมะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโห
เฮ้ย
ให้ร้อง ไม่ต้องเฮละ
สุนารีราชสีมาก็หน้าตาสวยดี อยากจะขอดู
เอ้า
สุนารี ราชสีมา อะไร
หน้าตาสวยดี
อยากจะดูก็ดูสิ
อะไร ขอดูหน้า
อันนี้ใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
เกือบใช่
ทำนองนี้ปะ
ของคุณสองคนน่ะ ห่างไกล
ฟังตั้งแต่เด็ก
เดี๋ยวนี่ใกล้เคียงมากแต่ว่ามันเหมือนจะเป็นประยุกต์แล้วจริงๆโคราชจริงๆแล้วเนี่ยเวลาจะร้องเคยไปไหว้ยาโมไหมคะ
เคยเขาจะมีพ่อเพลงแม่เพลงอะไรมาร้อง
เขาจะมีแบบมาร้องแก้บนเวลาคนไปบนบานแล้วประสบ
แก้บนนี่เขาจะนุ่งแต่ท่อล่างอย่างเดียว
ข้างบนไม่มี
ไม่ใช่ แก้บนหมายถึงเราไป
นั่นมันแก้ผ้า
ไปอะไรอย่างนี้พ่อเพลงแม่เพลงเวลาที่เขาจะร้องเพลงโคราชเนี่ยเขาจะต้องป้องหูก่อน
เอ๊ะก็นี่เนี่ยแปลกเป็นที่น่าสังเกตน่าสงสัยว่าทำไมร้องเพลงต้องป้องหูด้วย
ไม่เวลาป้องเนี่ยเวลาใครไม่ชอบขึ้นมาเตะจะได้กันได้
ไม่ใช่คนรู้
ที่ป้องเนี่ยเพราะว่าที่ตอนร้องเพลงทำไมต้องป้องหู
ก็ถ้าป้องปากมันก็ร้องไม่ได้พี่ของ
ไปอยู่ด้วยกันปะ ไปอยู่ด้วย
เวลาป้องหูมันจะได้ยินเสียงตัวเองชัด
ลอง
ใช่ใช่
อันนี้คือโคราชแท้ๆพอร้องได้แบบประยุกต์
ประยุกต์
ร่วมสมัยแบบร่วมสมัย
อยากลองฟัง
คนโคราชบ้านเอง ไม่ต้องมัวเกรงใจกัน
ว่า
เชิญขึ้นมาบนบ้าน ฉันที่ไม่ให้ลำบาก เขาแล้วก็ไม่ให้ตำ
เอาว่า
น้ำน่ะก็ไม่ให้ตัก
ช้าช้า
ขึ้นมาโกรกกรากมานั่งพักเชิญเลย เออเออเออ คนโคราชบ้านเอง ไม่ต้องมัวเกรงใจกัน
ใช่
แวะกินน้ำจะคัน
ใช่ใช่
นอนแล้วก็ฉันจะคืน ไม่ต้องเราไปคุยคนอื่นคุยกันสองคนเอง
ถ้าหากเราว่าอยู่บ้านฉัน ทำงานก็ไม่ต้องคล่อง
เอาว่า
ไม่ต้องเหนื่อยรับรอง
เอาจ้า
พี่ไม่ต้องน้องทำเอง
เพราะด้วยเพราะด้วยแล้วก็จังหวะสนุกสนานแล้วก็มันเป็นคำที่คล้องจองกันภาษาไทยมันสวยนะ
สวยแล้วสุนารีก็เสียงดีด้วยฟังเพลินแบบตั้งแต่เพลงนี้แล้วสามมือกราบลง
สอง
ก็มันมาสองคนอีกคนแขนมันด้วน
โอ้โหไปจนได้เนาะ
โอ้โหเนี่ยก็เราก็รู้ว่าโคราชนี่ที่มาที่ไปยังไงศิลปะโคราชมันเสียดายจังเวลาช่วงนี้มันน้อยไปนิดนึงหมดเวลาซะแล้วคนที่มาเนี่ยจะต้องโดนแกล้งหมด
แต่ว่า
นี่ไม่โดนแกล้ง
มีคุณสุคนเดียว
ขอบคุณค่ะที่ไม่แกล้งแต่ว่าเมื่อกี้ที่ให้ฉันกินผัดหมี่นั่นก็เหมือนกับแกล้งฉันอยู่แล้ว
แกล้งแล้วล่ะ
ไม่ได้แกล้งเอางี้เพื่อเป็นการทดแทนแบบว่าเป็นการขอโทษเมื่อกี้ที่แกล้งให้กินผัดหมี่ เราก็เลยเอาผัดหมี่เนี่ยใส่จานให้คุณสุไปกินบ้านกันแล้วกัน นะครับ
เอาไอ้ที่ทำด้วยปลาไปด้วย
ตะเกียบด้วยเอาไปกินระหว่าง
ขอบคุณมากนะโย่งไม่เป็นไรก็โคราชมีมากนะโย่งแกไปกินเถอะค่ะ
คุณสุไปเถอะ
ไม่เอาไม่เอาทำเอง
ที่นี่ไม่มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรกินเอาแกไปกินโอ้ย
มึงรีบไปกันให้หมดเลยนะ ไม่งั้นจะเตะรวดเดียวเลยนะ เฮ้ย
จะไปดูช่วงต่อไป
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาแก้ไอสมุนไพรยาแก้ไออาปาเช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงนี้นะคะช่วงที่มีสาระที่สุดเลยเคล็ดไม่ลับฉบับก่อนบ่ายนั่นเอง
ครับผมแล้ววันนี้เรามีเคล็ดไม่ลับดีๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
จริงค่ะวิติรู้ไหมว่าตอนนี้พ่อแม่อยากให้ลูกทำอาชีพอะไรที่แบบว่าโด่งดังมีชื่อเสียงร่ำรวยเงินทอง
เอาแบบรวดเร็วเลยไหมครับ
เอาเร็วๆเลย
ค้ายาครับ
เฮ้ย จะบ้าเหรอคุณเด็กดูเยอะมายุให้ค้ายามันผิดกฎหมาย
ไอ้ที่บอกค้ายานี่คือเป็นยาแผนโบราณ
อ๋อ
ยาแผนโบราณบำรุงสุขภาพแบบหมอเสงเห็นไหม ถ้าเรื่องสุขภาพแล้วก็ไว้ใจเสง
อ๋ออย่างนี้ก็ได้เงินเหมือนกันแต่ว่ามันมีอาชีพอื่นอีกที่พ่อแม่อยากให้เป็นที่แบบโด่งดังมีชื่อเสียง
ก็นี่เลยครับอาชีพนักร้องนักแสดงดารา
อันนั้นก็ใช่แต่ว่าตอนนี้ที่ฮิตมากๆเลยพ่อแม่อยากให้ลูกเป็นนักกีฬา
โอ้อันนี้สนับสนุนด้วยนะครับเป็นนักกีฬานี่มีชื่อเสียงโอ้แล้วถ้าเกิดจะให้รวยแบบไม่ต้องแบ่งใครเลยต้องเป็นกีฬาเดี่ยวๆ
เดี่ยวเล่นคนเดียวเลย
อย่างนักมวย
นักมวยใคร
บัวขาวปอกุ้งเผา
ปอประมุก
บัวขาวปอประมุกนักกอล์ฟเมืองไทยของเราก็ธงชัยใจดี
ใช่
นักเทนนิสก็พาราดอนศรีธัญญา
ศรีชาพันธ์
พาราดอนศรีชาพันธ์แล้วถ้าเกิดนักแบดมินตันได้แชมป์มา
น้องเมย์
น้องเมย์
นี่มีอีกหนึ่งกีฬาที่พ่อแม่อยากให้ลูกเป็นตอนนี้มากๆเลยก็คือวอลเลย์บอล
โอ้โหนี่วอลเลย์บอลไม่ธรรมดานะโด่งดังมากทีมไทยเรานี่คว้าแชมป์มาด้วยเป็นแชมป์เอเชียเลย
ถูกต้อง
นี่ไม่ธรรมดา
นี่เลยพ่อแม่ก็เลยอยากปั้นให้ลูกเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลแล้ววันนี้มีจดหมายฝากนกพิราบมาหาเรา
แล้วส่งนกพิราบป่านนี้นกพิราบถึงเราอย่างเนี่ยฮะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
อ่านเรียบร้อยแล้วแล้ววันนี้เขามาอยู่ในรายการเราแล้วด้วยถ้าพร้อมแล้วนะคะไปพบกับเขาเลยค่ะคุณสวยสะดุดตาและลูกๆทั้งสองค่ะไม่อยากไป
เดิน
ไม่อยากไป
มาอยู่นี่ ทำไมแม่พามาเป็นนักกีฬาไม่ชอบหรือไง
ก็หนูไม่อยากเป็นนักกีฬา
เอ็งอยากเป็นอะไร
อยากเป็นนักร้อง
นี่ ร้องเพลงเป็นเหรอ
ร้องเป็นสิแม่
หน้าอย่างเอ็งร้องเพลงได้เหรอ
หน้าอย่างแม่ร้องได้ไหมล่ะ
ยอดยอดร้อนไหนต้องร้องสิ
อะไรนะกากาว่าเอ้ยนะกากา กากาอะไรอ่ะ
เสนอหน้ามาร้องกี่ปีแล้วเพลงนี้
3
ปีแล้วมันดังสักแอะไหม
ก็ไม่ดัง
ร้องทำไม
ไม่อยากร้องเพลงอ่ะหนูไม่อยากเป็น
เป็นนักกีฬาไม่ชอบหรือไง
ก็หนูไม่อยากเป็นนะแม่
เราอยากเป็นอะไร
อยากเป็นกระเทย
ยังเป็นไม่พออีกเหรอ
สวัสดีค่ะ
ไหว้เขาสิไหว้พิชิต
ก็ไม่ใช่พ่อเรานะแม่
ปากดีเขาเรียกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีค่ะ
ค่ะ
เอาไม่ได้รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตังค์เหรอครับ
คนละอย่างกันค่ะ สวัสดีเขา สวัสดีดิ
สวัสดีค่ะค่ะเชิญนั่งก่อนดีไหมคะเชิญค่ะ
อยากเป็น
มือ
แต่แล้วคุณแม่ค่ะโทษทีนะคะคิ้วคุณแม่ไปไหนคะเนี่ย
อ๋อคิ้วมีสิคะเมื่อเช้าก็เขียนแค่ก่อนจะมา
ค่ะ
นี่ไม่มีเหรอคะ
ไม่มีเลยค่ะ
แสดงว่าออกจากบ้านลืมเอาคิ้วมาค่ะ
วาย มีคนลืมเอาคิ้วได้ด้วยเหรอครับ
เอาเรื่องนี้ดีกว่า
สัมภาษณ์เลยแล้วกันนะคะทำไมคุณแม่ถึงอยากให้ลูกเนี่ยเป็นนักกีฬาวอลเลย์บอลเหรอคะ
ถ้าเป็นนักวอลเลย์บอลเนี่ยถ้าเล่นเก่งเนี่ยมีชื่อเสียงก็จะเล่นอาชีพมีเงินเก็บเยอะๆจะได้เก็บตังค์ไว้เลี้ยงดูแม่
อ๋อมีเงินทองเยอะๆจะได้มีตังค์ไว้ทำศพแม่
ถูกต้องค่ะศพจะได้ไม่เน่าไม่เปื่อยฉีดฟอร์มาลิน
พอแล้ว
อะไรของคุณคะ
เอาไว้ซื้อของให้แม่
ดีค่ะ
โอ้แล้วลูกๆทั้งสองคนก็อยากเป็นใช่ไหมคะ
คือจริงๆแล้วหนูไม่ได้อยากเป็นหรอกแม่ อยากเป็นค่ะอยากเป็นมากเลยค่ะชอบ
อยากเป็นเหมือนกันค่ะ
นี่
ดู
อยากเป็นจริงหรือเปล่าครับ
ไม่อยากเป็นเท่าไหร่ อยากเป็นมากค่ะ
ดูลูกเต็มใจดีนะคะดูตั้งใจมาก
ไม่เสียเวลาก็นักยากรวิทยาการเลยวิทยากรนะคะ
ครับผม
มีไหมมีชื่อเสียงโด่งดังไหมคะ
มีค่ะคนนี้
ถ้าไม่ดังนี่ดิฉันกลับเลยนะคะ
ทำไมอ่ะ
เพราะเดี๋ยวต้องรีบเดินทางไปรายการครัวคุณต๋อยค่ะ
ไปทำไมอ่ะ
ไปชิมสเต็กค่ะ
สเต็กหมู
สเต็กเนื้อศพค่ะ
นี่เดี๋ยวรายการเขาไม่ทำอย่างนั้นหรอกรายการเขาของดีๆอร่อยๆทั้งนั้นแหละ
เขาบอกมีสเต็กอะค่ะ
มาแล้วค่ะโค้ชออส
เฮ้ย
คนนี้มีชื่อเสียง
โค้ชออสก็สุดยอดนะสิ
ใช่ถ้างั้นพอแล้วพบกับโค้ชออสค่ะ
เชิญครับโค้ชออสครับ สวัสดีครับโค้ช
ดีครับ
ไอ้ซี่นี้มันหายไปไหน
หักครับอุบัติเหตุกับวอลเลย์บอล
อ๋อโดนวอลเลย์บอลตบอัดเข้า
ครับ
เดี๋ยว
ออสครับออส
เดี๋ยวครับวันนี้ไม่ใช่
อันนั้นออสธรรมดาผมนี่ออสออสครับ
โอ้โห
เรียกว่าเก่งกว่าคนนั้นเยอะ ผมเนี่ยก็เคยคุมทีมต่างประเทศทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นทีมจีนทีมญี่ปุ่นแล้วก็ทีมบราซิล
โอ้
โค้ชระดับพวกนั้นเนี่ยก็มาขอเคล็ดลับการสอนของผม
โอ้ได้รางวัลกันมาหมดเพราะคุณ
เพราะเขาไม่ใช่เพราะผมหรอกครับ
อ้าว แต่คุณก็สอนได้
โค้ชใครโค้ชมันไม่เกี่ยวนะครับ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ออดหัดเล่นดนตรีพอมีใจรักในเสียง
ให้มาสอนว่าเล่นบอลไม่ได้มาร้องเพลงค่ะ
อ๋อเนี่ย
แล้วคุณมี
เชื่อว่าเกี่ยวกับวอลเลย์บอลเขาเก่งแน่นะ
ค่ะใช่ค่ะ
ถ้างั้นสอนลูกฉันได้ไหม
ไหนลูกคุณครับ โอ้ดูลักษณะแล้วคงไม่ยากสอนวัวสอนควายยังสอนได้นะครับ ก่อนอื่นผมจะแนะนำให้รู้จักผู้ช่วยของผม
ใครครับ
เป็นนักวอลเลย์บอลชาวบราซิล
โอ้ชื่ออะไรครับ
เฮโซ
อะไรนะ
ชัมบ้า
อะไรนะ
ซัมบ้า
ชื่ออะไร
ปาลิกะ
เฮ้ย เขาชื่ออะไร
โจอี้ครับ
ก็แค่นั้นแหละโจอี้มาซัมบักกัมปกอะไร
โจอี้ come on
ว้าว
ไม่คุ้น
จะไหวไหม
เขาไม่คุ้นเคยกับประเทศไทย
เชิญ
โจอี้
อยู่นี่
โจอี้ปาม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  กะ
ชิโน
อะไรกัน
ซัมบักไอซีฉัน
A poco recuerdo en el porteco en apostino en la clase.
Sino para baca te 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 para ta.
E che scanner puede tarsme en la porta na
puede. Prasmai.
En la puede.
Para que te te tampa.
En la queste mo
Cosa si chiama?
En la mo
เดี๋ยวผมว่าอย่าทะเลาะกันดีกว่าครับ
ใครทะเลาะ
ก็พวกคุณจะทะเลาะกันทำไม
จะบ้าเหรอนี่เป็นการทักทายแสดงความรักซึ่งกันและกัน
ฮะ
ไอ้กระชากคอเสื้อเนี่ยคือทักทายรักกัน
อันนี้แค่รักธรรมดา นี่ถ้ารักกันมากๆในบ้านเข้าไปในครัวไปเจอขวานเขาเอาขวานฟันหัวนี่ถือว่ารักสุดๆวันดีคือดีไปคว้าปืนแล้วต้องยิงเฉียดหูนะถ้ายิงเฉียดหูนี่รักตลอดกาล ซัมบะไอ้จัดชันซัม
En la huesimola.
เดี๋ยวก่อนนี่ไหนบอกว่ารักกันแล้วคุณไปด่ากันทำไมอ่ะ
ไม่ได้ด่า เมื่อกี้นี่รักสุดๆนี่รักตลอดกาลอันนี้รักชั่วนิรันดร์